ฮันซี่ ฟลิกถูกสถาปนาเป็นกุนซือคนใหม่ให้กับบาร์เซโลนาเรียบร้อยด้วยสัญญาถึงปี 2026 ไม่มีอะไรพลิกโผทุกอย่างเป็นไปตามความคาดหมายครับนี่เป็นงานในฝันของฮันซี่ ฟลิกเลยก็ว่าได้เขาฝันถึงการคุมทีมบาร์ซ่ามานมนานแล้วแต่เอาจริงๆถ้าย้อนไปสัก 2-3 ปีก่อนหน้าโอกาสบรรจบกันก่อนหน้านี้มันดูไม่มีทางเป็นไปได้แต่ในเมื่อโชคชะตาฟ้าลิขิตให้บาร์ซ่าเลือกฟลิกและฟลิกก็ย้ายมาทำงานในถิ่นคัมป์นูเรียบร้อยเราจะมาลองวิเคราะห์กันครับว่าทำไมบาร์เซโลนาถึงตัดสินใจเลือกฮันซี่ ฟลิกมาคุมทีมแม้ปรัชญาอาจไม่ใช่ติกิตาก้าก็ตาม เรื่องแรกผลงานสมัยอยู่กับบาเยิร์นแม้ว่าฟลิกจะเสียรางวัลพอสมควรเมื่อครั้งไปคุมทีมชาติเยอรมันโดยเฉพาะการตกรอบแรกฟุตบอลโลก 2022 และกระโดนญี่ปุ่นกระซวกไส้แตกมา 4-1 แต่ทว่าภาพความทรงจำสมัยกุมบังเหียนบาเยิร์นไม่สามารถลบล้างประวัติศาสตร์ออกไปได้ครับฟลิกสมัยรับงานคุมทีมเสือใต้พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อปี 2020 ป้องกันแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันได้สำเร็จซึ่งตลอดการทำงาน 18 เดือนภายในถิ่นอาริอันอารีนาฟลิกมีอัตราการชนะมากถึง 81% แบ่งเป็นชนะ 70 เสมอ 9 แพ้ 7 นัดเท่านั้นพร้อมกับดาหน้าไล่ยิงคู่แข่งไปมากมายถึง 255 ประตูเสียเพียงแค่ 85 ประตูนับเป็นผลงานที่โคตรเวอร์วังยิ่งไปกว่านั้นครับคือฮันซี่ ฟลิกนำ trophy มาประดับสโมสรได้ถึง 7 แชมป์ด้วยดีกรีที่มันสุดติ่งขนาดนี้มีหรือที่บาซ่าจะมองข้ามเพราะว่าบาซ่าเองนั้นนะครับก็เคยตกเป็นเหยื่ออารมณ์ของบาเยิร์นยุคฟลิกมาแล้วที่ต้องแพ้ไป 2-8 ในศึก UCL เมื่อปี 2019 ต่อให้ปรัชญาการทำทีมของฟลิกจะไม่ใช่ติกิตาก้าในแบบฉบับของบาซ่าแต่ทางฟลิกเป็นกุนซือที่ขึ้นชื่อเรื่องเดินหน้าฆ่าไม่เลี้ยงบุกแบบเอาเป็นเอาตายไม่สนว่าจะนำหน้าคู่แข่งไปกี่ศูนย์นี่แหละครับอย่างน้อยมันคือจิตวิญญาณของทางบาร์เซโลนา เรื่องที่ 2 มีคู่มือการใช้งานโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หลังจากมีการตะเพิดชาบี้พ้นตำแหน่งและก็แต่งตั้งฮันซี่ ฟลิกเข้ามานั้นนะครับได้มีรายงานจากสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังจากสเปนรายงานว่าหนึ่งในสาเหตุที่ชาบี้ไม่ได้ไปต่อกับเจ้าบุญทุ่มอีกแล้วเป็นเพราะว่าเขาต้องการจะปล่อยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ออกจากทีมไปซึ่งตามรายละเอียดของสื่อระบุนะครับว่าชาบี้ไม่ประทับใจแนวทางการเล่นของคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ยามไม่มีบอลและเชื่อมเกมไม่ดีพอจริงๆข่าวนี้ต้องฟังหูไว้หูครับแต่ก็นั่นแหละเมื่อแยกทางกันไปแล้วไม่จำเป็นต้องต่อความอะไรให้มันยืดยาวดังนั้นการแต่งตั้งฮันซี่ ฟลิกเข้ามาเป็นเครื่องการันตีเลยว่าเลวันดอฟสกี้จะได้ไปต่อกับบาร์เซโลนาค่อนข้างจะ 100% เพราะว่าฟลิกเคยร่วมงานกับเลวันดี้มาก่อนและสมัยอยู่กับบาเยิร์นการมีคู่มือใช้งานมองตาก็รู้ใจกันแบบนี้การทำงานมันก็ย่อมง่ายขึ้นเผลอๆก็พี่เลวานนี่แหละครับที่เป็นคนคอยแนะนำบอร์ดบริหารบาร์ซ่าว่าให้รีบแต่งตั้งฮันซี่ ฟลิกเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่แบบด่วนๆเพราะสมัยที่อยู่กับบาเยิร์นได้ร่วมกันคว้าทริปเปิลแชมป์อันลือลั่นซีซั่นนั้นเลวานสนั่นฟอร์มยิงไป 55 ประตูรวมทุกรายการมากที่สุดในชีวิตค้าแข่งถ้าบอลลงดอร์ปีนั้นไม่งดเพราะพิษโควิด -19 เลวานคงจัดการคว้ารางวัลลูกบอลทองคำไปแล้วปีต่อมาพี่เลวานชำนาญยิงยิงประตูไปจนเจ็บตีนครับยิงไป 41 ประตูในเกมลีกบุนเดสลีกาเยอรมันทำลายสถิติดาวซัลโวตลอดกาลต่อ1ซีซั่นของแกรดมูลเลอร์ลงไปก็มาจากการทำงานร่วมกับฮันซี่ ฟลิกนี่แหละครับดังนั้นการที่บาซ่ายังมีพี่เลวานชำนาญยิงเป็นกองหน้าตัวความหวังนี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เจ้าบุญทุ่มเลือกแต่งตั้งกุนซือรายนี้เข้ามากุมบังเหียน เรื่องสุดท้ายโปรไฟล์ตรงใจบอร์ดฮันซี่ ฟลิกสร้างความประทับใจให้กับบอร์ดบริหารบาร์ซ่าได้อย่างรวดเร็วไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ที่เคยทำไว้กับบาเยิร์นโดยเฉพาะการยอมรับค่าเหนื่อยที่ไม่ได้สูงมากนักอยู่ที่ประมาณ3ล้านยูโรต่อปีแบ่งเป็นสัปดาห์ละ 58,000 ยูโรนับว่าแทบจะน้อยสุดในบรรดาทีมยักษ์ใหญ่5ลีกใหญ่ยุโรปน้อยกว่าโทมัสแฟรงค์ของเบรนท์ฟอร์ดและชอนไดกุนซือใหญ่เอฟเวอร์ตันด้วยซ้ำอย่างที่2เลยครับคือฮันซี่ ฟลิกติดตามผลงานของดาวรุ่งจากลัวลามาเซียมาเป็นเวลากว่า2เดือนเรียกว่าทำการบ้านมาตั้งแต่เนิ่นๆเขารู้ว่ามีดาวรุ่งคนไหนน่าสนใจและสามารถดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้บ้างเพราะว่าการจะไปยื่นซื้อผู้เล่นตามใจในราคาแพงๆอาจจะทำได้ยากในบาร์ซ่ายุคนี้ดังนั้นการดันเด็กที่มีอยู่ย่อมตรงนโยบายสโมสรแน่นอนอย่างที่3คือฮันซี่ ฟลิกมักนิยมใช้ผู้เล่นตัวเก่าๆยืนเป็นแกนหลักผสมผสานกับดาวรุ่งที่มีอยู่อย่างสมัยที่เขาอยู่บาเยิร์นครับบอร์ดบริหารเสือใต้พยายามจะเปลี่ยนสายเลือดใหม่ในหลายตำแหน่งหนึ่งในนั้นคือผู้รักษาประตูโดยทางบาเยิร์นได้วางอเล็กซานเดอร์นูเบลเป็นอนาคตของทีมซึ่งทางฟลิกก็ยืนยันว่ามานูเอล นอยเออร์สามารถใช้งานได้ยาวๆไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรือจะเป็นในกรณีที่ฟลิกนะครับเคยต้องการให้ดาวิดอาลาบาอยู่กับบาเยิร์นต่อไปเพราะนี่เป็นกองหลังตัวหลักที่ประสบความสำเร็จร่วมกันมาแต่เป็นทางฝั่งบอร์ดบริหารอยากจะปล่อยตัวถึงขั้นเคยแนบใส่ไปในดีลสมัยยื่นซื้อเลรอยซาเน่ช่วงแรกๆด้วยจนทางอาลาบาน้อยใจและปล่อยสัญญาให้หมดลงไปเองซึ่งมาย้อนกลับไปดูประวัติการทำงานนะครับฟลิกถือว่าโปรไฟล์การทำงานตรงใจบอร์ดบริหารแน่การที่เขารับเงินเดือนน้อยๆและพร้อมทำงานกับนักเตะที่มีอยู่ถือว่าตรงสเปคแต่บาซ่าก็จำเป็นต้อง support ฮันซี่ ฟลิกเช่นกันโดยเฉพาะการคว้านักเตะใหม่ในแบบที่ทำได้เพื่อให้การทำงานในครั้งนี้มันราบรื่นยิ่งกว่าเดิมนะครับ